Ooh, ooh, ooh. Oh, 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 da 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 da. Ooh. ตั้งแต่วันที่ได้เจอเธอ เท่าที่จำเธอไม่เคยมีสักทีที่ลืมกัน โอ้โอ้บอกเลยฉันไม่เคยเข้าใจที่เธอทำเพราะอะไร เธอน่ะดีซะจนหัวใจฉันลอยไป ไม่ต้องถามก็รู้ว่าเธอน่ะรักฉันเท่าไร ไม่รู้จะต้องใช้คำคำไหน บอกรักเท่าไรมันคงไม่พอสำหรับฉัน จะให้หันมองใครไม่มีใครดีเสมือนเธอ มันเอ่อล้นเต็มใจไม่รู้พูดยังไง ให้มากมายเกินคำว่ารักเธอที่เคยได้พูดออกไป บอกให้เธอทำอะไรทำอะไร บนสักคำก็ไม่มีไม่มีแสนดีหมด โอ้จดจำฟังข้างในหัวใจว่าเธอนั้นดีกว่าใคร ไม่ว่าอะไรไม่ต้องการเพราะวันนี้ฉันมีเธอ ไม่ต้องถามก็รู้ว่าเธอนั้นรักฉันเท่าไร ไม่รู้จะต้องใช้คำคำไหน บอกรักเท่าไรมันคงไม่พอสำหรับฉัน จะให้หันมองใครไม่มีใครดีเสมือนเธอ มันเอ่อล้นเต็มใจไม่รู้พูดยังไง ให้มากมายเกินคำว่ารักเธอที่เคยได้พูดออกไป ให้มากมายเกินคำว่ารักเธอ เกินคำว่ารักเธอให้เธอได้รู้ บอกรักเท่าไรมันคงไม่พอสำหรับฉัน จะให้หันมองใครไม่มีใครดีเสมือนเธอมันเออล้นเต็มใจไม่รู้พูดยังไง ให้มากมายเกินคำว่ารักเธอที่เคยได้พูดออกไป เท่าไรมันคงไม่พอสำหรับฉัน จะให้หันมองใครไม่มีใครดีเสมือนเธอมันเออล้นเต็มใจไม่รู้พูดยังไง ให้มากมายเกินคำว่ารักเธอที่เคยได้พูดออกไป
เอ้าว่าไงพลทหาร ได้ข่าวว่าโทรศัพท์หายเนี่ย โทรศัพท์หายยังยิ้มได้โอ้โห บัดซบจริงเลยอะ เบิดเลยวะเจ็ดหนารอใส่กูเนี่ยคือตัดออกจากกล้องนี่ดอกเนี้ย นิ่งขนาดเลย ผู้ถ่ายวีโอครับครู
กูว่าลบซุ้มผู้สาวออกแล้ววะ
อ่า
กูลบซุ้มผู้สาวออกไป
ฮะ
ซุ้มผู้สาว
ว่ากับยูเก่าอันละ
ไม่ผมมึงเป็นกำลังใจกันนะ
คือว่า วีซีดีครับช่วงนี้เป็นนอกเวลาครับ
ทำแล้วป่านนี้
โอเคโอเค
หมดกันเลย เหนื่อยแล้วป่านนี้
โอเคแล้วพอดี
คุณสุดหล่อนั่งอยู่นี่คุณไม่ถ่ายหรอกโอ้ผมผมผมเนี่ย
ฮะ
ผมอยู่ข้างหลังยังไม่โดนกล้องเลยเนี่ย จังเลยผมมา
ซูมเลยครับซูม
ให้มันพิเศษเลยพิเศษเลย
ใกล้ๆมันต้องอย่างนั้นครับ
เออนั่นแหละ
ถูกต้องครับพอแล้วครับ
สู้ตายค่ะ
เดี๋ยวเราจะใส่เพลงหมอลำรับได้ไหมเนี่ย
รับได้ครับ
โอเคถ้างั้นก็
ได้ครูได้อย่างนี้เลยนะเดี๋ยวว่าเอาขอมาลำขอมาลำ